สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ ตอนนี้อยู่ที่นาบายพาสนะครับผม FC ก็แม่บอกว่าจะมาหาพ่อนะฮะ ก็เลยมาดูว่าพ่อกำลังทำอะไรอยู่เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ทางนู้นนะฮะ เดี๋ยวจะเดินไปดูว่าพ่อทำอะไรอยู่นะฮะ
หาเบิ่งต้นยางใหญ่บ่
แม่เลยบอกว่าให้มาทางนี้เพราะทางนี้จะมีต้นยางอ๋อแกมาตัดหญ้าหรือเปล่าแม่เนี่ย
อืม
นี่ตัดหญ้านี่ FC
ต้น
อ๋อนี่ต้นยางนานะ
ต้นยาง
FC โอเค วันนี้เราจะมาดูต้นยางนาที่ เขาชอบปลูกกินเห็ดกันนะฮะ
แม่
มาดูว่า มันจะมีกี่ต้นนะเดี๋ยวผมนับไปด้วยดีกว่า มี1 2 3มี3ต้นละ แม่นับไปด้วยหน่อยว่ามีทั้งหมดกี่ต้น
โอ้ยมัน
แม่บอกนับไม่หวาดไม่ไหว
นับบ่ไหวดอกมันอยู่ไกลกัน
ขี้เกียจนับ อ๋อพ่อแกมาตัดหญ้า FC นี่
เดี๋ยวเอาเชื้อเห็ดมาใส่ใหญ่เร็วเด้
5ต้น6ต้นโอ้ยางนาทั้งนั้นเลย FC โตกว่าฝั่งนั้นอีก
นี่ต้นพร้าวโอ้ยไอ้ต้น
อันนี้ต้นมะม่วง
มะม่วง
ไม่ใช่มะพร้าวแม่
<laughs>
<laughs> โมเมนมะพร้าวโอ้ อ๋อแกตัดหญ้า นี่
ใหญ่ไวอยู่เด้
แม่พ่อจะชอบทำคันธนาแบบ
คันใหญ่ๆแบบรถแล่นได้
กว้างๆใช่ไหม แบบรถวิ่งได้นะฮะ FC นี่ฮะวิ่งได้แต่ดูแล้วน่าจะคับแคบแล้วล่ะเพราะว่า ฝั่งหนึ่งเป็นปลู
ต้นไม้มันเบียดนะ
กต้นไม้แล้วสงสัยต้องได้ปลูก ต้องได้ถมดินเพิ่มฝั่งนี้ อันนี้ก็
ทางนั้นเป็นหมู่บ้านจัดสรร
ทางนู้นเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะฮะ ทางนู้นเป็นชุมชนหมู่บ้านจัดสรรในโซนนี้
อยู่ต่อแดนกันทั้งนั้นต่อทั้งปลูกเอาหิวยูคามาปลูกน้ำมันเป็นอ้อยๆแยะอยู่
เอาเนาะไอ้เงี้ย
<laughs> เอามาทีละ4ถุง5ถุงนั่นได้ ธนาคารดินไว้
ฝากธนาคารดินไว้ แม่ แล้ว ตรงนี้นี่กี่ไร่นะแม่
ตัวนี้ 30
ประมาณ เมื่อเช้าอยู่หลังบ้าน30ตรงนี้ก็30ไร่นะ
อยู่พุ่นเกือบ40อยู่ทั้งพุ่น
อ๋อไม่ใช่ 30
อยู่ทั้งนี้34ไร่
อู้แม่ต้นยางนา มันขึ้นสูงแล้วนะเนี่ย
มันใหญ่ไว้
FC
ปลูกตอนหมู่เจ้าบ่อยู่
ปลูกตอนที่ผมไม่อยู่ เนี่ย โตแล้ว ตอนแรกผมก็นึกว่าแบบปลูกเล่นๆอันนี้มันเป็นจริงเป็นจังมากเลยนะ FC เนี่ย
นี่ละ500ต้นเหลือไอ้พูด50ต้น
500ต้นเหลืออยู่ประมาณ50ต้น
ก็มันสิเหลือซ้ำนั่นคือว่าหน้าแล้งไฟไหม้มามันก็เลยไหม้
อ๋อ หน้าแล้งไฟไหม้
ซ้ำนี่ก็เกิดเห็ดได้แล้วนี่
เกิดได้แล้วแม่เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย นี่นะฮะ มีมะม่วงนี่ยางนาต้นนี้ FC ดูนะฮะผมไม่รู้จะสลับกล้องยังไงละมัน
นี่
เนี่ยแม่ลองไปยืนข้างๆหน่อย ต้นมันสูงมาก โอเคเดี๋ยวผมเทียบให้ FC ดู ต้นหนึ่งแล้วกันว่าประมาณไหนโดยเฉลี่ยก็จะสูงกว่าแม่ไปประมาณเท่านี้นะฮะโดยเฉลี่ย
ก็ คือไอ้ป่าไม้เขาให้ฟรีให้มา
จำได้อยู่ ตอนนั้นแม่บอกว่าจะ เอามาปลูก ป่าไม้เขาให้ฟรี
เขา
เชื้อผมว่าโคนเห็ดก็จะมาโรยไว้ประมาณนี้นะ FC เขาจุ่มเชื้อเห็ดให้หรือยังแม่ ยังใช่ไหม
จุ่ม บ่ตัวนี้บ่ได้จุ่ม
อ๋อต้องเอามาโรยเอง
เพราะ เขากลนๆแล้วเขาก็มาโรยรากมัน มันก็สิเกิดไปนำราก
นี่สูงมาก
อันนั้นพุ่นส่วนหนึ่งอยู่ทั้งพุ่น
ทางนู้นเองนับดูอยู่ประมาณ10กว่าต้น10กว่า
นี่แหละ อันนั้นอยู่ข้าง ปลูก
ทางนู้นยูคา
ขายไปได้ละเที่ยหนึ่งแล้ว
เอ้านั่นไง ใครน่ะ โอ้ท่านประธานนี่เอง
ท่านประธาน
ทำอะไรเนาะท่านพ่อ
พ่อประธาน
กิจกรรมที่นาประจำนะฮะออกกำลังกายทำนู่นทำนี่นะ FC
ไม่อยู่ไม่เซาแล้ว
ไม่อยู่ไม่เซา ต้นข่าก็มีแม่
คานี่ก็แม่คาปลา
ต้นข่านี่ก็มี ข่าป่า
นี่มันแผ่ แม่ปลูกเอง
นี่ สูงมากเลย
เอามาปลูกเงียงน้อยๆ
แม่อันนี้ข้าวเราใช่ไหมแม่
ข้าวเฮานี่
อันนี้ข้าวของ
ข้าวหอมมะลิ
แม่นะฮะ FC ก็ เริ่มเขียวแล้วนะฮะเริ่มเขียวแล้ว มาอีกรอบก็น่าจะออกเมล็ดเล็กๆแล้วนะฮะก็จะยาวไปเรื่อยๆนู่นแหละฮะ แต่ว่าข้าวนี่ก็ปกติแล้วแหละผมเห็นประจำ มาปีนี้ตกใจนะ FC เพราะว่าต้นยางนาแม่นี่คือ ขึ้นแล้วนะฮะใช้เวลา คือมันเอาเงินอะไปซื้อไม่ได้นะ FC เงินซื้อไม่ได้ที่จะซื้อเวลามาปลูกขนาดนี้บางทีอาจจะโอเคเราอาจจะล้อมมาปลูกแต่ผมว่า มันก็คงไม่เหมือนกับปลูกจริงๆนะฮะปลูกจริงๆเพราะว่า นะรากของมันเนี่ยมันจะซอนไซ แล้วก็แผ่ขยายแน่นกว่า อันนี้ต้องใช้ความพยายามต้องใช้เวลาในการปลูกเองนะฮะ ต้นสูงเลยอะประมาณ ผมมองดูประมาณ3เมตรนะ FC สูงกว่าผมประมาณเมตรหนึ่ง เนี่ยฮะ ก็ เห็นพ่อบอกว่าพ่อจะ คงต้องถอย รถตัดหญ้าที่เป็นแบบว่า เป็นรถขับแล้วนะ FC เป็นรถขับ ต่อกับพ่วงหลังรถไถนะฮะหรือไม่ก็เป็นแบบ เข็นเอานะ FC ตัดหญ้าเพราะถ้าใช้แบบแบกเนี่ย คงหนักละ เพราะว่าพื้นที่เรามันเยอะ เนี่ย FC โตแล้วโตแล้วต้นยางนา จะได้กินเห็ดแล้ว ผมว่าแค่ 3-4 ต้นเนี่ย3ต้นเนี่ย ก็ น่าจะได้กินเห็ดประมาณนึงแล้วนะฮะถ้ามันขึ้น1 2 3เนี่ย3ต้นเนี่ย แต่ว่าต้นฝั่งเนี้ยโตเร็วนะ FC โตเร็วมันจะมีอีกฝั่งหนึ่ง ก็คือฝั่งนู้น ยังเล็กๆอยู่เลยฮะเนี่ย ยังเล็กๆอยู่เลยตอนแรกผมเห็นฝั่งนั้นผมก็ยังเฉยๆอยู่ ก็เห็นแค่ว่ามีเฉยๆแต่ว่าพอมาดูฝั่งนี้เนี่ยโอ้โห ต้นใหญ่มาก นะฮะนี่ ต้นใหญ่ท่วมหัวแล้วเนี่ย ดูนะฮะต้นใหญ่ท่วมหัวเลย ต้นยางนาเดี๋ยวจะเอาเชื้อเห็ดมาโรยแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า ปีหน้าฤดูกาลหน้าเนี่ยจะได้กินเห็ด ไหมนะฮะ เห็นคนเขาฮิตกันมากเลย เห็ดนะฮะ นี่ มะพร้าวมะม่วงก็มี มะม่วงต้นยางนา ก็อุดมสมบูรณ์ฮะที่นี่ คืออย่างที่บอก คือที่บ้านผมเนี่ยแม่เขาจะเป็นกับพ่อนะคือจะเป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงไหมเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆนะคือเราได้ข้าวได้ปลาจากนาจริงๆข้าวก็ได้จากนาอย่างที่ FC เห็นนี่แหละ ข้าว36กระสอบกินกี่ปีนะฮะ ผมว่าสีทีเดียวนี่ กินได้ประมาณเป็น 10-20 ปีมั้งนะฮะถ้ากิน2คน
บรรยากาศทุ่งนา
บ้านเรือนไทยใน FC บ้านเรือนไทย ก็เวลามีปาร์ตี้ก็จะมาปาร์ตี้กันที่นี่นะฮะ
หม้องปาร์ตี้กินข้าวกินน้ำกับหมู่
<laughs> ปาร์ตี้กินข้าวกินน้ำกัน
รับแขกบ้านแขกเมือง
แม่คิดยังไงถึงได้ทำบ้านหลังนี้ขึ้นมาปลูกบ้านแบบนี้ขึ้นมา
เอาไว้ถ้าเป็นหม้องรับแขกเวลา เพื่อนบ้านมาหา ก็มาชมบนทุ่งนา
ครับ
อยู่ในบ้านมัน เสียงรถหลาย
ใช่ ในบ้านอะ รถมันจะเสียงดัง
มันไม่เป็นส่วนตัว ออกมานานี้เงียบสงบดีบรรยากาศ ราบรื่น
จะได้ยินเสียงนกเสียงกาต้นประดู่
ต้นประดู่
ต้นประดู่ได้ร่ม
แต่ว่าเขาก็มาถามซื้ออยู่ม่อนเก่า
อ๋อ
แต่บ่ขายต้นละ 4-5 พันนี่นะ
ไม่ขาย เราได้ร่มเงา มันซื้อหาไม่ได้แม่
โดน
มีคนจะมาซื้อเนี่ย 4-5 พันแต่ถ้าหากว่าเราเอาไป
ต้นละ
ต้นละ 4-5 พันแต่ถ้าเราเอา 4-5 พันไปทำหลังคาโรงเรือนเป็นร่มเนี่ยร่มมันไม่ได้ 4-5 พันเนี่ยไม่ได้ อย่างน้อยนะมีเป็นหมื่นละ หมื่น 20,000เนี่ยที่จะได้ร่มขนาดนี้
ปลูกขึ้นหลายปีไปก็ได้ขาย
ใช่
แต่อยากขายบ่อยากขายก็เท่ากับสะสมไว้
ต้นยางนาต้นนี้ต่อไปเนี่ยพอมันขึ้นสูงผมว่ามันจะเข้ากับวิวมากเลย
ชั่วลูกชั่วหลาน
ใช่ช่วยลูกช่วยหลาน
อย่าหวังอะไรมากมาย ชั่วลูกชั่วหลาน ชั่วลูกชั่วหลานไปปลูกมันก็ไม่ทันใช้เราต้องปลูกไว้ก่อน
ปลูกตั้งแต่ยังไม่มีลูก ยังไม่มีหลานนี่แหละ
ปลูกเก็บไว้เป็นสภาพแวดล้อมที่เย็นและลื่น
ประดู่นี้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กเลยนะ FC ต้นเนี้ย ตั้งแต่ผมเป็นเด็กมาที่นา อายุยืนมาก
เถียงนี้ ประเมินราคาดู อายุดูสิ
ไหนแม่ลองมาดู
มัน70 ปี
เถียงไม้นี้70 ปี
ก่อนแม่เกิดอีก
ก่อนแม่เกิดอีกเสานี่70 ปีหรือเปล่าแม่
ใช่ อยู่มา7ก่อนแม่เกิดอีกแม่เกิด 6-7 ปีแม่ก็เห็นแล้ว เถียงนาเถียงนี้นะก่อนนี้ก็เป็นของเพื่อนบ้านแต่เขาขายให้
อ๋อ
แต่เราอยู่ใกล้กันเราก็รู้ว่าเถียงนาเขามามันอยู่กี่ปีกี่ปีแล้วเราเกิดมาก็เห็นเลย
อืม อ่า
ตอนนี้แม่ก็67แล้ว สงสัยจะเกิดก่อนแม่อีกมันจนหมดลายแล้วเนี่ย
อ๋อมันฝนมัน
มันจนหล่อนไปแล้วนี่
หล่อนไปหมดแล้ว
แต่ไม้มันก็เนื้อแข็งอยู่นะ
โดนตอกอยู่ไม่รู้กี่รอบนี่เนี่ย
นี่
FC
ปวกเล็มกินแล้วก็ฝนซะ จนโหลนหมด
จนโหลนเบิดแล้ว
<laughs>
เนี่ย FC เอาเป็นว่า70
สมัย
ปี มีเถียงนาอยู่ตรงนี้มา70 ปีแล้วเนาะ
เถียงนี่ประมาณ70 ปี
70 ปีละ
เกิดขึ้นมาแม่ก็จำความได้แม่ก็เห็นรถนะ
ผมจำได้ว่าทางขึ้นมันจะมีทางขึ้นตรงนั้นนะฮะ
มันเป็นของเพื่อนบ้านแต่เขาขายให้
ก็เลยขายเถียงนามาด้วย
เขาขายที่ให้แล้วก็ ตั้งแต่ซื้อมานี่ก็40 กว่าปี
ครับ มาดูข้าวนะ FC วันนี้ ก็ เดี๋ยวจะกลับแล้วแหละเพราะว่าพ่อเดินไปไกลแล้วเมื่อกี้ ดูน้ำนะฮะ ดูน้ำไหลน้ำอะไรอย่างเงี้ย บางทีน้ำมันไหลมามันไหลออกอะไรเงี้ยต้องเช็ค ประมาณนี้นะครับ FC ได้ปะ จังหวะนี้ แค่มันไม่ได้ใช้งานไง กับที่นา ให้เขาชินก่อน ที่อยู่บริเวณข้างนอก